วันนี้ก็มาดูเกมของเชียงรายซิตี้ไม่ว่าจะเป็นโค้ชนันทวัฒน์แทนโสภานะในการแก้เกม ที่จะพบกับ วัดโบสถ์ซิตี้และส่วนนะครับเริ่มการแข่งขันครับวัดโบสถ์เป็นฝ่ายเล่นลูกนะ วัดโบสถ์ลำเลียงลูกไปแล้วและกาบซ้ายของสนาม ไปติดบรรพกิจ อยู่ที่พิษณุศักดิ์มองแล้วครับเปิดด้านหน้ามามีสุริพัฒน์วิ่งไปไม่ถึงผู้รักษาประตูลูกนี้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูเตะไปสุริพัฒน์ลงโทษเลยฮะว่า1-0ของเชียงรายซิตี้ฮะ เป็นการผิดพลาดของผู้รักษาประตู วีรพงษ์หลาบขาวนะเตะไม่โดนนะ ในตำแหน่งที่สุริพัฒน์อยู่ใกล้ด้วยนะ ขึ้นนำแล้วเชียงรายซิตี้โดยการทำประตูของหมายเลข10นะสุริพัฒน์แทนโสภา เป็นการผิดพลาดของผู้รักษาประตูนะ โอกาน่า14วรวุฒิ คมสันเปิดด้วยสายลูกนี้ไปถึงฟารุปตี้ชกออกมา บอลได้ไหมยังมาอยู่ที่คมสันต้องย้อนกลับมาตั้งที่นฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งนฤทธิ์ ไปถึงผู้รักษาประตูปานัทอ้าวลูกนี้ปานัทพลาดอีกแล้วครับยังได้อยู่ระหว่างพิษณุอ้าวเกือบไปฮะ ผู้รักษาประตู ก็สั่งกำแพง3คนนะ น่าจะปล่อยให้สุริพัฒน์ยิงยัดติดกำแพงฮะ14วรวุฒิ ยิงได้ไหมครับทางชิเข้าเซริสิตได้ยิงลูกนี้เอาไปฉลับจังหวะหนึ่งโอ้โหเคลียร์บอลออกไปโดยฮาเมดนะ โอ้ เล่นไปแล้วครับกี่นาที พิษณุศักดิ์จะเปิดมาให้มีผู้เล่นของเชียงรายอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าเคลียร์บอลออกมา คมสันไม่ผ่านพิษณุศักดิ์ลูกนี้ดาบ2ครับโอ้โห น่าหวาดเสียวอีกจังหวะหนึ่งของพิษณุศักดิ์ชื่นบัวอินครับ พิษณุศักดิ์ชื่นบัวอินครับนำลูกมาตั้ง ก็รัศมีนี้ไกลครับ จะลองหรือว่าจะโยนนะดูจังหวะนี้ของพิษณุศักดิ์ลูกนี้ยิงไกลได้ปฏิเสธแล้วโอ้โหจังหวะดาบ2ของ เรียวจีครับ เอกมล จ่ายบอลมาที่ณัฐพลเปิดบอลยาวมาพักด้วยอก ลูกนี้มีเดโชชัยอ้าวไม่ฟาวนะ ได้ยิงเตะไปติดกองหลังของเชียงรายซิตี้เคลียร์บอลออกมายังได้อยู่วัดโบสถ์ เอกมล ลูกนี้ ไม่ดีครับบอลทุ่มของเชียงรายซิตี้ฮะ บอกนะเปิดบอลยาวมาสราวุธไปแล้วไม่ล้ำหน้านะทั้งจังหวะนี้ของสราวุธเปิดบอลมาได้มงไม่มาถึงเลียวจีได้มงโอ้โห สองจังหวะแล้วนะของเรียวจีนะครับ ยัดมาจะ ที่วีรพัฒน์แทงทะลุช่องลูกนี้ไปสวยงามครับณัฐพลหมายเลข5ได้เปิดลูกนี้ไปถึงผู้รักษาประตูยืนในตำแหน่งที่ จะเปิดไปให้โอกาน่านะผู้รักษาประตูฟารุปตี้ออกมาจับไว้ได้ฮะสบาย เปิดจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะฮะ นะครับ เริ่มเกมครับ เรียวจิ มาที่กิจนาที เชียงรายซิตี้ได้เล่นเกมนะข้ามไปเสาสองลูกนี้มีสุรสิทธิ์ได้ตั้งป้อมไม้14ของเชียงรายซิตี้จะจ่ายย้อนกลับมาไม่ผ่านวีรพัฒน์ยังได้อยู่ที่พิษณุศักดิ์ชื่นบุรินทร์พิษณุศักดิ์จะเข้าขวาย้อนกลับมากิจนาทีได้ยิงลูกนี้ขากเสาสองออกไปครับ ณัฐสิทธิ์ยกไปลูกนี้ไปถึงเดโชชัย จะแทงมาไม่ผ่านคมสันลูกสินให้ได้เปรียบของวัดโบสถ์ครับไปแล้วจะผ่านไม่ติดนะกี่นาทีลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษของเชียงรายซิตี้ฮะ ผู้ตัดสินให้สัญญาณวิลาโอกาน่าสอยเท้ายิงยัดลูกนี้ไปติดฟารุปตี้ดาบ2นะตีเสมอได้แล้วนะลูกนี้หมายเลข36นะฮาเมดนะ1-1นะในครึ่งเวลาหลังนะในการยิงฟรีคิกของโอกาน่านะ ฟารุปตี้เซฟได้แต่จังหวะ2มีผู้เล่นของ WATBOT CITY หมายเลข36นะฮาเมดผู้ทำประตูตีเสมอให้วัดโบสถ์นะครับ ไม่มีกองหลังของเชียงรายซิตี้วิ่งตามลงมาเลยนะ42นะครับเปรมศักดิ์ จันทตูมและผู้เล่นหมายเลข57เจษฎากร นวลทิมลงไปเล่นแทนนะครับ2ตัวนะ ผ่านออกมาแล้วครับ ลูกนี้ก็ไม่ผ่านวัดโบสถ์อีกเหมือนกันนะนฤทธิ์ บอลจะเลี้ยงไปของวัดโบสถ์ยังได้อยู่เปิดมาที่แดนกลางมีเปรมศักดิ์ครับได้ตั้งป้อมยิงหรือเปล่าเปรมศักดิ์ยิงลูกนี้ไปทัดบอลผู้เล่นของเชียงรายซิตี้ออกไปครับ เกมรับของวัดโบสถ์ก็หนาแน่นเหลือเกินครับ ลูกนี้ได้โมงนะ ลูกได้ซ้ำลูกได้อ้าวผู้ตัดสินบอกว่าผู้เล่นของ เชียงรายซิตี้ฟาวนะ รอดไปนะวัดโบสถ์ สนุกครับ ช่วงนี้นฤทธิ์ตัดได้นฤทธิ์ยังไปเองได้นะนฤทธิ์กัปตันทีม ล็อกเข้ามาเปิดเติมมาแดนกลางปล่อยให้เอกมลแทงมาให้เปรมศักดิ์ ย้อนมา เปรมศักดิ์ว่าไงจะเปิดได้ไหมเปรมศักดิ์ลูกนี้เปิดไปข้ามเสาสองปีเติมมาโอ้โหลูกนี้จังหวะนี้โอกาน่า ย้อนกลับหลังนิดนึงนะจังหวะยิงของโอกาน่า ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีด หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะผลปรากฏว่าทั้งสองสโมสรนะครับ เสมอกัน1-1นะครับ ก็ แบ่งไปคนละแต้มนะครับก็ ตารางก็ยังคงเดิมนะครับ